สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Easy English with You Channel กับพี่โค้ชขวัญนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำหลักสูตรของสถาบันสอนภาษาอังกฤษ Easy English with You นะครับ น้องๆครับ น้องๆเบื่อไหมครับ กับการเรียนภาษาอังกฤษที่ต้องท่อง grammar ต้องท่องโครงสร้างภาษา ต้องท่อง tense แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ นานา ที่ต้องใช้ความจำแต่น้องยังไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้เลย น้องมาดูกับหลักสูตรของพี่ดีกว่าครับ วันนี้พี่จะนำเสนอหลักสูตรที่พี่รับรองได้เลยว่าไม่เหมือนใคร หลักสูตรของเราเน้นการใช้จริงครับ น้องๆจะได้รับการเรียนภาษาอังกฤษที่เหมือนกับเด็ก เหมือนกับเจ้าของภาษาโดยตรง เหมือนกับเด็กแรกเกิดที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ เหมือนกับที่เราเกิดขึ้นมาพร้อมกับภาษาไทย และเราใช้ภาษาไทยได้โดยที่เราไม่ต้องเรียน ด้วยองค์ประกอบ 4 ส่วนของเราครับ การเรียนภาษาอังกฤษของพี่ในภาษาทางวิชาการเราเรียกว่าเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแบบเป็นภาษาแรก ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ส่วน ในส่วนแรก practice self study และ reality คือการใช้จริงและการฝึกฝน มีครูสอนภาษาอังกฤษของพี่คนหนึ่งนะครับ เป็นชาวอเมริกัน พูดได้ถึง 5 ภาษา และพูดได้อย่างภาษาอังกฤษใช้คำว่า fluently หรือพูดได้อย่างคล่องแคล่วประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของภาษาเดียวกันเลย เขาบอกพี่ครับว่าการจะเรียนภาษาให้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องประกอบด้วย 3 ส่วน คือ practice practice และ practice ก็คือการฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน เพราะฉะนั้นทางสถาบันของเราจึงจะเน้นให้น้องได้มีโอกาสฝึกภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะสามารถใช้จริงได้ทุกโอกาสและทุกสถานการณ์ที่น้องเจอ ถ้าน้องเจอฝรั่งเดินเข้ามาถามทาง น้องจะมีความกล้าที่จะสามารถใช้ภาษาอังกฤษกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปครับ lesson in the class ก็คือการเรียนในชั้นเรียน น้องๆ จะมีโอกาสได้มีปฏิสัมพันธ์กับครูและเพื่อนๆในห้องเรียน ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบพิเศษ ที่จะทำให้น้องๆ มีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่าง no limit ครับ ต่อไปเราจะมีมุมพี่ consult หรือ consultant corner จะเป็นมุมที่จะมีพี่คอยให้คำปรึกษาน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในชั้นเรียน หรือเป็นปัญหานอกชั้นเรียน ในมุมนี้น้องๆสามารถระบายทุกความในใจให้กับพี่เขาฟังได้ พี่เขาจะให้คำแนะนำและให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาน้องๆ อย่างมีประสิทธิภาพประหนึ่งว่าเป็นผู้ปกครองอีกคนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาน้องๆ น้องๆสามารถไว้วางใจกับทางเราได้ สถาบันของเราเน้นผู้เรียนเป็นหลัก น้องไม่ต้องกลัวเลยครับ น้องไม่ต้องกลัวเลยครับว่าน้องจะไม่ได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรม สถาบันของเราให้การดูแลน้องอย่างเต็มที่ครับ และต่อไปในส่วนสุดท้ายเพื่อตอบสนองความต้องการเรียนในภาษาอังกฤษของน้องๆ พี่ๆจะจัด private class หรือว่าคลาสสอนภาษาอังกฤษแบบเดี่ยว เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของน้อง ไม่ว่าน้องอยากจะเป็นไกด์น้องมีความฝันอยากจะเป็นนักบิน หรือว่าน้องมีความฝันอยากจะใช้ภาษาอังกฤษในด้านไหน พี่ๆจะจัด private class จากบุคลากรภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญและมีความสามารถ น้องๆจะมีโอกาสได้ take คอร์สเรียนกับเขาอย่างไม่มี limit นี่คือโครงสร้างหลักๆ ของสถาบันสอนภาษาอังกฤษ Easy English with You ของเรา ที่พี่การันตีได้เลยว่ามันไม่เหมือนใคร อยากให้น้องๆเข้ามาลองดูและมาลองสัมผัส ลองทดลองเรียนกับเราได้ที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษของเรา ขอให้น้องๆโชคดีกับการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่โคชขวัญต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันที่สถาบันของเรานะครับ สวัสดีครับ